สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปเป็นยังไงบ้างตุลาแล้ว เขาบอกว่าจะบล็อก ก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะจะไม่บล็อกนะแต่เขาก็ยังไม่ได้บล็อก <laughs> ถามว่าทำไมไอการจดรย สิบแปดเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่ขับไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น Bolt Maxim Tada Lineman InDrive โอ้โหหลายๆแอป ตามที่ประกาศของกรมการขนส่งเขาแจ้งมาว่าตุลาเนี้ยเดือนนี้เนี่ย รถที่ยังไม่จดเนี่ยเขาจะบล็อก แต่ในความเป็นจริงก็อย่างที่เราทราบนะครับว่า มันคงจะยากและสุดท้ายแล้วตุลาแล้ว และหลายท่านก็ยังไม่โดนบล็อกเรื่องการ ที่ยังไม่นำรถไปจดรย สิบแปดแต่มันมีแต่เดี๋ยวก่อนใจเย็นเอียดเอียดเอียดเบรกก่อนแป๊บนึงแต่มันมีแต่นะ แน่นอนครับอย่างที่เรารู้ๆกันแหละว่าไอ้รถที่วิ่งกันอยู่ในระบบเนี่ยนะ ไอ้รถที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยไอ้เรื่องถูกเรื่องผิดกฎหมายอีกเรื่องนะไม่ต้องมาดราม่านะ ไอ้การทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยรถที่เอาไปจดเนี่ย จำนวนเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันน้อยน้อยมากน้อยเลยน้อยนิดกระจิตลิดรถที่ถูกกฎหมายเนี่ย ที่มีวิ่งในแอปไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น Bolt เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันน้อยแอปเขาไม่กล้าบล็อก เพราะรถ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเดาเอานะนั่งตรรกะตั้งนั่งเทียนคิดเองเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถที่อยู่ในแอปนั้นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอป Grab แอป Bolt แอปแอปอะไรก็ชักแอป Air เนี่ย ส่วนใหญ่มันยังไม่ได้จด พวกเรายังไม่ได้เอารถไปจดก็เข้าใจได้ด้วยเหตุผลนะครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันจดแล้วมันไม่ work จดแล้วมันไม่คุ้มโดนบล็อกขึ้นมาจดไปแล้วใครรับผิดชอบวะ แต่กรมการขนส่งเขาประกาศมาแล้วว่าจะต้องนำรถไปจดสิ่งที่ตามมาเขาไม่สามารถบล็อกคนที่ยังไม่จดได้เพราะว่าถ้าบล็อกผลกระทบมันเกิดกับเขา กับเขาก็คือรถของเขาในระบบเนี่ย มันหายเขาไม่บล็อกหรอกสุดท้ายเห็นปะล่ะแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้มงวดอยู่ สองสาม มาตรการอย่างที่เราเห็นครับอันดับแรกเลยเพื่อนๆที่ยังไม่ไปเปลี่ยนใบขับขี่เป็นแบบสาธารณะ อ่าเตรียมตัวถ้ายังไม่โดนวันนี้เร็วๆนี้ coming soon โดนแน่ เพราะว่ามันก็เป็นการบังคับทางอ้อมค่อยๆปลดออกคือเขาก็จะค่อยๆพยายาม บังคับบีบบังคับต้องใช้คำนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่านั่นนั่นคือเรื่องของการทำให้ถูกกฎหมายนะ คนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนใบขับขี่เป็นแบบสาธารณะเนี่ย ก็ เราเราร้อนๆรอได้เลยครับใครที่ยังรีบไปทำนะวันก่อนมีเพื่อนๆมีเพื่อนผมโทรมาบอกเฮ้ย ไปจองใบขับขี่สาธารณะเนี่ยโอ้โห จะไปทำ ข้ามภพข้ามชาติเลยสามเดือนสี่เดือน ก็เขาเปิดเวลาให้ตั้งนานแล้วเขาก็กระตุ้นมาตั้งนานแล้วเรื่องของใบขับขี่สาธารณะนะครับอ่ะถ้ายังไม่ทำไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ก็รีบไปทำซะ เผื่อยังทันก่อนที่เขาจะบล็อกเรื่องของใบขับขี่ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบสาธารณะ สองรถปีเก่าเกินเก้าปีสิบปีตามที่เขากำหนดเนี่ยเขาก็เริ่มทยอยปลดออกปลดออกเริ่มทยอย เขายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปลดสักทีเดียวตูมเดียวทุกคนทุกคันนะแต่เขาก็เริ่มทยอยทยอยเพราะจำนวนรถตอนนี้มันเยอะขึ้นคนที่สมัครเข้ามาในแอปใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ช่าง คนที่ถูกถูกกฎหมายน้อยสุดก็จะเริ่มโดนก่อนถูกกฎหมายน้อยสุดคือหนึ่งใบขับขี่เปลี่ยนหรือยังอ่ะยางเต็มตัวสองรถที่ใช้สมัครรถที่ใช้วิ่งอยู่เนี่ยอายุเกินเก้าปีสิบปีหรือยัง ถ้าครบแล้วเกินแล้วอ่ะเตรียมตัวโดนเตรียมตัวโดนโดนเมื่อไหร่ไม่รู้โดนแน่ ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้โดนเมื่อไหร่แต่โดนแน่ไม่ช้าก็เร็วอะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่น่ากังวลที่น่าเป็นห่วงที่หลายๆคนเพื่อนๆหลายๆหลายๆคนหลายๆท่านลืมนะครับ อันนี้แจ้งเตือนซะเลย เรื่องของการหมดอายุของเอกสารต่างๆของเราอันนี้ก็ระวังเพราะว่าถ้าถูกบล็อก แล้วร้อยเขาปลดบล็อกนี่นานเลยนะบางคนหลายวันบางคนหลายสัปดาห์บางคนเป็นเดือนทุกวันนี้บางคนยังไม่ได้ปลดให้เลย เช่นใบขับขี่หมดอายุ บัตรประชาชนหมดอายุ ภาษีพรบหมดอายุแล้วไปต่อมาแล้วแต่ลืมอัปโหลดเอกสารให้เขาข้อมูลในระบบยังเป็นภาษีเก่าปีเก่าหมดอายุแล้ว ระบบตรวจจับเจอเมื่อไหร่เขาบล็อก เพื่อนๆพอไปต่อใบขับขี่ต่อบัตรประชาชนต่อภาษีพรบอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับประกันประกันพงประกันภัยอะไรก็ช่าง ตรวจเช็คหน่อยเดี๋ยวย้อนไปตรวจเช็คกันดูเลยว่าเฮ้ยของฉันหมดอายุหรือยังทั้งหมดอายุแล้ว รีบไปต่อใกล้หมดอายุแล้วรีบไปต่อต่อมาแล้วรีบอัปโหลดเอกสารอัปเดตให้เขาพอเดี๋ยวทางแอปเขาตรวจเจอระบบตรวจเจอปั๊บเขาบล็อก พอบล็อกแล้วว้าวุ่นเลยนะโอ้โหมีวันก่อนมีเพื่อนๆ เอฟ ซี โทรมาป้าผมโดนบล็อกคุยไปคุยมาอ้าว ใบขับขี่ขาดบัตรประชาชนขาด ลืมแต่ไปเปลี่ยนมาแล้วนะ เปลี่ยนมาแล้วทำมาแล้วต่อมาแล้วเรียบร้อยแต่ไม่ได้อัปโหลดให้เขาข้อมูลในระบบมันยังเป็นข้อมูลเก่าอยู่พอระบบระบบตรวจเจอปั๊บมันบล็อก บล็อกแล้วทีนี้เนี่ยบอกไม่ได้เลยนะ ว่าจะปลดบล็อกให้ชาติไหนทันชาตินี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ save ไว้ก่อนไปตรวจเช็คดูด้วยอันนี้อันน่าสำคัญอันนี้อันน่าเป็นห่วง อันดับต่อมาที่น่ากลัวที่สุดน่ากลัวกว่าการโดนบล็อกอีกไอ้โดนบล็อกก็น่ากลัวแล้วนะ เพราะว่ามันกฎหมายเขาบังคับให้ให้ไปทำก็ต้องทำซะเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกเรื่องนึง แต่เขากำหนดเขาบังคับมาว่าต้องไปจดรยสิบแปดต้องเปลี่ยนใบขับขี่สาธารณะเอาไปทำซะแต่สิ่งหนึ่ง มาตรการหนึ่งที่ เดาว่า มันเป็นแผนเป็นแผนสำรองของเขาหรือเปล่า คือการตั้งด่านของพี่ๆเจ้าหน้าที่โอ้โห โคตรโคตรละเยอะมากแล้วทุกวันนี้นะ ปกติเนี่ยเมื่อก่อนเราวิ่งรถเนี่ยนะครับ อ่า คือพูดง่ายๆว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเข้มงวดอยู่อยู่ไม่กี่จุด อ่าเช่นสุวรรณภูมิอันนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็คอยตรวจรถที่ผิดประเภทคอยตรวจคนที่ไม่มีไม่มีใบขับขี่สาธารณะ แต่ไอ้ด่านจราจรอื่นๆเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนอ่าไม่ค่อยเข้มงวดแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบัน โอ้โห ด่านข้างนอกเนี่ยด่านตรวจแอลกอฮอล์ด่านตำรวจข้างข้างนอกอ่ะบนท้องถนนเนี่ยหลายด่านครับเขาเริ่มเข้มงวดและตรวจจับด้วยนะ ตรวจจับด้วยคนที่ยังไม่ได้จดรย สิบแปด ด่านหลายๆด่านอย่าให้บอกเลยด่านไหนบ้างแต่ว่าพี่ๆเขาทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราว่ากันไม่ได้ ก็เล่าให้ฟังเล่าให้ทราบเล่าให้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มาตรการเนี่ยนอกจากเขาเริ่มทยอยไล่บล็อกคนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนใบขับขี่รถอายุเกิน อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังเลยคือเพื่อนๆคนที่คะแนนต่ำๆคะแนนปิ่มน้ำอ่ะคะแนนปิ่มน้ำอ่ะระวังนะหาวิธีปั้นคะแนนเอาคะแนนขึ้นแต่แม่มันก็ขยันกดคะแนนเราเหลือเกินนะเอะอะบะหักเอะอะบะหัก โอ้โหแต่ไม่เอะอะขึ้นให้เอะอะขึ้นไม่มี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 ขนาดวิงวอนกราบลูกค้าครับช่วยให้คะแนนผมห้าดาวสิบดาวเต็มสิบได้ไหมครับรีวิวเยอะๆได้ไหมครับคะแนนยังไม่ค่อยขึ้นเลย แต่มึนๆกับลูกค้าลูกค้าจะลูกค้ามึนมามึนกลับ ลูกค้ามึนมาเรามึนกลับปั๊บลูกค้า complain ปั๊บแม่งหักปุ๊บเลยโอ้โหโคตรไว เอานะ คนที่คะแนนปริ่มน้ำก็ทำยังไงก็ได้ให้คะแนนขึ้นก็แล้วกันก็ลองไปหาวิธีดูในเรื่องของการปั้นคะแนนนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า เรื่องของพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เขาตั้งด่านเข้มงวดตอนนี้เนี่ยคือพี่ๆเขาทำถูกกฎหมายนะครับต้องบอกอย่างนี้ มันเป็นเรื่องของของหน้าที่ของเขา แต่ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวคือเราวิ่งรับงานเจอด่านเมื่อก่อนเจอด่านตอนกลางคืนเอาไว้ง่ายอ่ะกลางคืนจะตั้งด่านเยอะหน่อยใช่ไหมเมื่อก่อนเฉยๆเดี๋ยวนี้ขับรถรับงานผ่านด่านนี่เสียวแวบเลยนะ เสียวแวบเลย พอดีเจอด่านปั๊บสวัสดีครับ ขอดูใบขับขี่หน่อยครับสวัสดีครับขอดูสติกเกอร์รยสิบแปดหน่อยครับเรียบร้อยเต็มคาราเบลโอ้โหโดนปรับ โดนปรับนะครับแต่ที่มันน่าช้ำใจคืออะไรรู้ไหม อันนี้ฝากถึงเจ้าหน้าที่ฝากถึงเลยครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ทำงานได้ดีนะครับ แต่พี่ๆที่เป็นอาสาเนี่ย ผมไม่ไม่เข้าใจสงสัยหลายหลายที่แล้ว พี่ๆที่เป็นอาสาจราจรเป็นเป็นผู้ช่วยจราจรเป็น เป็นไม่ใช่ตำรวจอะ ที่มาช่วยงานที่ด่านอะ พี่ๆทำไมดุกว่าตำรวจจังเลยพูดจาดุมาก ดุดันมากเออผมเจอหลายทีแล้วนะ ทำงานดีแล้ว สนับสนุนครับการช่วยเหลือสังคมแต่ว่าแม่ ก็สุภาพชนคุยกันได้ไหมบางทีผมขับรถเจอด่านไปไหน หันไปดูอ้าวนี่ เฮ้ยยูมึงไม่ใช่ตำรวจนี่หว่าแต่ผมไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะ มันดุจังวะเคยเจอไหมเพื่อนๆเคยเจอไหมฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย พี่น้องกันทั้งนั้นอย่าดูเลยอะไรผิดว่าไปตามผิด อะไรถูกก็ว่ากันไปตามถูกอันนี้ไม่ว่ากันครับแต่ว่าคำพูดคำจา โอ้โหดุกว่าในร้อยที่ยืนที่ด่านอีกบางคนอ่ะผมเจอบ่อยเลยหลายครั้งด้วยแต่ แต่ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะเพราะผมไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายนะเอาฝากถึงนะครับเราพี่น้องกันพี่ไม่ต้องดูหรอกคุยกันดีๆรู้เรื่องจะปรับก็ปรับ บางทีก็แบบพอดุมาเจอเจอดุกลับแล้วทำเป็นฟึดฟัดอ่ะอ่ะอ่ะพักไว้พักไว้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเจาะจงใครอันนี้พูดถึงภาพรวม ด่านหนึ่งที่เยอะมากช่วงนี้ ก็มีเพื่อนๆส่งข่าวแจ้งข่าวมาบอก พัทยาพัทยาที่พัทยานี่ดุละดูเลย เน้นนะครับ พี่บีเขาทำถูก เขาทำถูกกฎหมายอาจจะไม่ถูกใจเราแต่เขาเขาก็ถูกกฎหมายเขามีสิทธิ์ที่จะตรวจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา พวกเราเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราที่ยังวิ่งรับงานอยู่เนี่ยนะครับถ้ายังเอกสารอะไรยังไม่ครบก็ ก็ หูตาเป็นสับปะรดหน่อยแล้วกันเฮ้ยมีอะไรวะโทรถามเพื่อนๆดิเฮ้ยเป็นไงทางนู้นขับรถถนนโล่งดีไหมมีรถติดเป็นจุดๆตรงช่วงไหนไหมเออลองสอบลองสอบถามกันดู ไม่ได้ทำเออไม่ได้ไม่ได้ชักชวนให้หลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงหรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าก็เล่าให้ฟังว่า มันเป็นสิทธิ์ ทางกฎหมายที่พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาทำซึ่งเขาทำถูก พวกเราฝั่งเราที่ยังไม่พร้อมในเรื่องของเอกสารต่างๆที่เขากำหนดที่เขาบังคับ ก็ต้องใช้คำว่าก็รับสภาพในความเสี่ยงที่อาจจะต้องเจอบางคนบอกโอ้โหขับมาทั้งวัน เจอด่านเดียวหมดเลยขาดทุนด้วยอ่ะก็มันยังผิดกฎหมายอยู่นะครับในเมื่อกฎหมายบ้านเราเขา เขากำหนดมาบังคับมาแบบนั้นอ่ะเห็นไหมสรุป คลิปก่อนเคยทำหลายคลิปนานแล้วคลิปเดือนก่อนข่าวผีบอกว่าเลื่อนแน่เขาไม่ได้บอกว่าเขาเลื่อนนะครับ แต่เขา dead air ไม่ได้พูดอะไรต่อแต่เขาเริ่มมาใช้มาตรการบังคับทางอ้อมทางอ้อมแทนไม่ว่าจะเป็นทางแอปเขาใช้มาตรการทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจทางทางอะไรเขาก็ใช้มาตรการทางอ้อมก็คือการเข้มงวดจราจรเข้มงวดกฎจราจรกวดขันวินัยจราจรใช้คำว่าอะไรก็ช่าง ก็ถ้าใครพร้อม ก็นำรถไปจดซะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องคิดก่อนนำรถไปจดคิดให้ดีคิดเยอะๆคิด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  คุ้มไหม ถ้าคิดว่าทำแล้วคุ้มสำหรับเราคุ้มแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ถ้าคิดว่าทำแล้วคุ้ม แนะนำว่าเอารถไปจดซะ เนาะแต่ถ้าคิดแล้วว่าไม่คุ้ม ก็ลองหาแผนสำรองดูครับว่า จะไปในทิศทางไหนดีเปลี่ยนแนวไหม ไม่วิ่งรับคนแล้วไปวิ่งส่งของไหม อ่ารับรับของส่งของส่งพัสดุอะไรอย่างเงี้ยก็ความเข้มงวดก็จะลดลงก็ประมาณเนี้ย เนาะข่าวพี่บอกเขาก็ส่งซิกมาบอกแล้วว่าว่าว่า ว่าเลื่อนแต่มัน เขาไม่ได้บอกว่าเลื่อนนะเนาะ แต่มันก็ขยับหย่อนหย่อนอยู่ <laughs> เฝ้าระวัง ขับรถกันด้วยความปลอดภัยใครพร้อมปัจจุบันเนี่ยกฎกติกาของการนำรถไปจดทะเบียนกับไฟแนนซ์เนี่ยการเบิกเล่มกับไฟแนนซ์เนี่ยมันก็ง่ายลง ง่ายลงไม่ได้ง่ายเลยนะง่ายลงมาหน่อยนึง เพราะว่าอาชีพแนวนี้มันเป็นอาชีพแนวใหม่ ที่ทุกฝ่ายเขาก็ต้องหามาตรการหาแผนสำรองหาวิธีการขั้นตอนอะไรต่างๆนานามารองรับนะครับเพราะว่าอาชีพแนวนี้ปัจจุบันได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ หลายคนบอกโอ้อย่าไปขับเลยไม่คุ้มอ่ะแล้วแต่ หลายคนบอกเฮ้ยมันก็ยังพอได้ก็แล้วแต่ คุ้มค่าแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน แต่ถ้าทำแล้วสบายใจทำไปเถอะจริงไหมก็ประมาณนี้ครับเอามาเล่าให้ฟังตุลาแล้วไม่รู้พฤศจิกาธันวา เขาจะมีกฎกติกามีข่าวอะไรออกมาให้เรา ตื่นเต้นตื่นตระหนกเร้าใจอีกหรือเปล่าเนาะ ก็รอดูกันไปครับเน้น ทำให้ถูกกฎหมายเพราะกฎหมายเขากำหนด ทำให้ถูกกฎหมายเพราะกฎหมายเขาบังคับ แต่กฎหมายน่าจะบังคับทางแอปมั้งเนาะเนาะ บังคับมันมั่งแม่บังคับจังเลยกูเนี่ย ไอ้ทางคนรวยๆในทุนแม่งไม่บังคับเลยวะเนาะ เกิดมาเป็นนายกนะจะจะปลดล็อกให้หมดเลย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับฝากกด subscribe ไปด้วยครับกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวเก็บกลับมาให้ฟังครับสติกเกอร์ช่องเดี๋ยวป๋าพาไปเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้สติกเกอร์เป็นกลุ่มเป็นก๊วนเป็น เอฟ ซี ช่องเราเนี่ย inbox เข้ามาในเพจเดี๋ยวป๋าพาไปได้นะครับขอสติกเกอร์ขอเก็บค่าจัดส่งห้าสิบบาทห้าสิบบาทส่งไปเยอะแล้วมีส่งสติกเกอร์ทุกวันช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้พูดถึงสติกเกอร์ก็เลยก็เลยวันนี้พูดซะหน่อยนะโฆษณาขึ้นฝากดูด้วยนะดูให้ป๋าหน่อยแหล่งที่มาเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มหันเริ่มหันมาเอาดีทางในหน้า TikTok ในหน้า Shopee ด้วยนะถ้าเห็นคลิปเห็นโพสที่ลงรีวิวสินค้าลงขายของดูให้หน่อยกดซื้อให้หน่อยส่วนใหญ่ไม่ใช่ไม่ส่วนใหญ่หรอกทุกชิ้นที่รีวิวเป็นสินค้าที่ซื้อมาใช้เองแล้วชอบก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยหาตังค์ไปจดรยสิบแปดดีกว่าเว้ยคุ้มบอกว่า
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป